ความเดิมจากตอนที่แล้ว อะไรเนี่ยใครต่อยกูกูต่อยคืนแม่งมีกันงี้ด้วยเว้ย อะไรเนี่ยช่วยด้วย สวยๆอีอ้วนเมียไอเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันนี้อันนี้อันนี้ไม่น่าอ่านครับ อ๋อหรือว่าเราต้องถ่ายรูปไปนี่ นี่ไงเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหมาละมึง เฮียเอ้ย ไอ้สัตว์ ผีมึงเต็มเลยไอ้เฮีย นี่ไง แล้วไงต่อครับ เฮ้า ทำพิธีจุดธูป ไอ้สัตว์ เฮียอีกไหม เฮ้ย ขนลุกอีกแล้วครับ ใช้เสียง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮีย ไอ้สัตว์โดนโดนไททันล่าด้วยยัดเคมีแบบนี้ก็มีด้วยเหรอโอ้โห นี่กูถ้ากูเป็นเอเลนนี่กูจิบดาบมาชักดาบฟันแม่งแล้ว เฮียไอ้สัตว์มึงอย่าไล่กู กูไม่ใช่เอเลนกูคือบุญทำบุญมาน้อยไอ้เหี้ยเสียปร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  สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Araya กันอีก part หนึ่งแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกได้ว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นลางไม่ดีที่ผมจะเดินเข้าไปหาประชันหน้ากับมันแน่นอนเลยนะครับซึ่งจาก part ที่แล้วเนี่ยก็ไอ้บุญก็นะครับโดนไททันล่ากันไปเป็นว่าเล่นเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็น่าจะเป็นเล่นเป็นมาริสาหรือเปล่ารู้สึกว่าจะเล่นเป็นมาริสาแล้วนะครับตอนนี้โอเคมาเดี๋ยวเราเดินไปดูอุ๊ย
ฉันต้องหาทางออก ที่นี่อันตรายเกินไป
แล้วมึงจะมาใหม่กูถามแค่เนี้ย โอ๊ยนุ่นอะไรวะ หนีออกไปจากที่นี่เออกูหนีอยู่แล้วอุ้ย
Araya
Araya Araya จะเพิ่งหนีฉันไปสิ อุ้ยยา ไอห้องแบบนี้ผมไม่ชอบโอ้ย เริ่มมาแม่งเอาเลยเอ้ยแม่งปิดประตูไล่กันด้วยโอ้โหมันสักพักหนึ่งแม่งมีเฮียอะไรมาโผล่นี่กูกรี๊ดเลยนะเนี่ยโอ้เริ่มมาแม่งน่ากลัวเลยครับโอ้โห ชิบหายละ เดี๋ยว Araya Araya จ๋าเลิกแกล้งฉันสักทีเถอะฉันเป็นเพื่อนรักเธอนะหรือเปล่าวะมันเคยมันเคยเป็นเพื่อนรักเราเปล่าวะ โหบันไดอีกแล้วเหรอเริ่มมาแม่งมีบันไดเลยเว้ยโอ้โห เฮีย เอ้ย สีเชี่ยอะไรวะ อุ้ยยาอ๋ออ๋อนี่นี่มันยังมีไอ้นี่ครับอ๋อโอเคโอเคโห หาอะไรวะเสียงเมื่อกี้ ก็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 แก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 อือหือ โอเคไม่เป็นไรครับมาเดินต่อไปครับ โอ้ยแม่งเอ้ย ไอ้หาบังคับให้กูเดินอยู่ได้ วิชเชียอุ้ย แล้วเราจะขึ้นไปยังไงครับ เดี๋ยว ลองเดาใจมันไหมครับ อืมผมว่าห้องนี้ไม่น่ามีอะไรครับนี่จากการเดาของผมครับสัญชาตญาณผมมาบอกแบบนี้ครับ เชี่ยน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้วอุ้ยเหี้ยเสียงอะไรอุ้ย โหนี่กูเห็นแบบภาพมึงคมชัดมากเลยเมื่อกี้ อ่าเดินเข้าไปเดินไปแบบใจกล้าๆครับลูกผู้ชายเฮ้ย เฮ้ย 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 มามามาไม่เป็นไรครับตอนนี้อุ้ย ใครแม่งขูดหวยหาเลยตอนนี้เปล่าวะ ขูดดังครืดครืดเลยฮะไม่เกรงใจกูเลยเจ็ดโด โอเคไม่เป็นไรครับงั้นเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลองเดินกลับไปดูก่อนก่อนนะครับว่ามันจะเป็นไงบ้างอันนี้เปิดได้เออเปิดได้เฮ้ย Araya อารยา
เดี๋ยวก่อน
มึงเลิกหนีกูสักทีได้ไหมเนี่ยมึงทำกูกลัวเนี่ยไอ้ห่าคนเล่นอะสงสารบ้างไหม เฮ้ย
อารยา
มึง
นี่ใครทำเธอแบบนี้
อืม ใครทำมึงแบบนี้บอกกูมาเดี๋ยวกูจัดการให้ มานี่เลยมา มานี่เลยมาเคลียร์กันเลยมา หุย หุยแม่งไม่ให้เดินเข้าหา Araya มึงไม่คุยกับกูล่ะ อุ้ยแม่งเอาอุปสรรคทุกอย่างมาขูดกูแต่โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้โหมึงเอาทุกอย่างเลยมึงกูไม่ต้องกูไม่กูไม่หามึงก็ได้นะ อืมแม่ถ้ามึงจะขนาดนี้แล้วแล้วผมต้องเดินไปทางไหนครับ ยังเหลือทางให้ผมเดินอีกเหรอ อ๋อ อ่าตามเกมเลยนะมึง นั่นไงโอ้โหเชี่ยแม่งให้กูรอดอีก มึงเอาไงมึงเอาไง อ๋ออันนี้อันนี้มันต้องดึงครับดึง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  ไหนมึงเอาไงต่อวะ สายมึงจะคุยกับกูไหม แม่งไม่คุย มาเป็นออมปะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจตกใจตกใจถุงขยะครับ อุ้ย หายไปแล้วเฮ้ย เฮีย ยังดูกูแบบนั้นทำไม ใบรับรองแพทย์ระบุถึงนางสาว Araya โสภาพันธ์ แผนกจิตเวชวันที่สิบเก้ามกราคมโรคซึมเศร้าสองบุคลิก มึงเป็นสองบุคลิกเหรอ Araya เมื่อกี้
อารยา
มึงไม่คุยกับกูเลยโอ้สองบุคลิกนี่คือหนึ่งน่ากลัวสองแม่งจริง แน่เลยครับ อะไรอ่ะ
มาริสาบ้า บ้าที่สุด ทำไมเธอต้องว่าเราด้วย
เอ้า
แค่เราบอกจะลองคบกับสอนแค่นั้นเอง ทำไมเธอถึงใจแคบแบบนี้ ใช่สิ รอบๆตัวเธอมีแต่คนรักนี่นา แล้วฉันล่ะ ฉันเองก็ต้องการนะ ทำไมฉันจะมีคนที่รักฉันบ้างไม่ได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา สอนก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาจริงใจแค่ไหน แม้ว่าจะยังไม่ได้พาไปหาครอบครัวเขาก็ตาม เขาก็แค่อาจจะยุ่งหรือไม่สะดวกก็ได้ ทำไมเธอต้องจับผิดเขานักหนาล่ะ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากที่สุดเลยมาริสา แต่สักวันหนึ่งเธอเองก็คงจะเข้าใจ ฉันจะให้สอนพิสูจน์ว่าเธอคิดผิด มาริสา
อืม ถ้ากูไม่รักมึงกูไม่ตามมึงมาขนาดนี้หรอกโอ้โห แม่ง มาทิ้งหลักฐานไดอารี่ไว้ซะเต็มเลยแล้ว
ฉันรอเธออยู่นะ Araya
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มาริสาเป็นคนพูดเองเหรอ หรอ โอเคไม่เป็นไรครับน่าจะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันมันมันมาริสาพูดนะ จากซับไตเติลอะ อะไรอีกเนี่ย
ฉันควรจะทำยังไงดี ตอนนี้ฉันจะเป็นแม่คนแล้ว เราไม่กล้าบอกมาริสา เพราะมาริสาเตือนมาตลอด คนที่บ้านก็ยังไม่มีใครรู้ เครียด เครียดเหลือเกิน สอนเองก็งานยุ่ง ติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้าง คงพยายามหาเงินมาให้เราสองคนสินะ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีเนี่ย มาริสา ฉันควรจะบอกเธอยังไงดีนะ
แค่บอกตรงๆครับเฮ้ย โอ้ย มีคลิปอืมเป็นคลิปเหรอ อุ้ยสวยแล้วแกไปเปิดดูเจอคลิปลับของเขาครับ หรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะเป็นคลิปนะ อืมเดี๋ยวก่อนห้องนี้ไม่มีอะไรละ งั้นผมว่าต้องไปห้องนู้นครับ ไปได้ไหมอ่าได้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  โอเคโอเคมาห้องนี้ ไปเข้าไปครับ โอเคมีโน้ตอีกอันหนึ่งครับ นี่มันวันบ้าอะไรวันเนี่ยมีคนตายทั้งสองคนคนหนึ่งกระโดดตึกฆ่าตัวตายอีกคนผูกคอตายพยายามไปขอความช่วยเหลือแต่พอกลับมาอีกทีศพผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้วเหลือแต่โทรศัพท์มือถือที่หล่นอยู่บนพื้น ราม เฮ้ยพี่รามเหรอเดี๋ยวรามเป็นคนจดเนี่ยนะ โอ้พี่ราม พี่รามนี่แปลว่าเขาเคยเจอมาก่อนแล้ววะดิ เดี๋ยวก่อนนะแล้วชั้นนี้มันเหลือมันเหลืออะไรบ้างวะ หรือว่าผมควรจะอ๋อนี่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 เออเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็เฮ้ย อีดีนาเฮ้ย อ่าเนี่ยห้องนี้เปิดได้ครับเปิดได้เปิดได้เอาแล้วแม่งไม่มีหาเลยแล้วมันเสียงจากประตูไหนครับ อ๋อนี่ปะ ไม่รู้นะ ลองผมสุ่มมั่วแล้วตอนนี้ใช้ระบบสุ่มแล้วครับ เปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะมันคือทางที่เราเดินอ๋อมันคือทางที่เราเดินมาครับ นี่อันนี้มันคือทางที่เราเดินมา แล้วก็อันนี้เนี่ยเราเดินอ้อมมาตรงนี้เพื่อที่จะมาหาไอ้อะไรนะ Araya ตรงนี้เลย โอเคแล้วอ๋อนี่ปะนี่อ๋อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออไอประตูนี้มันเปิดแล้วครับ นี่เลยมึงเอาไงวะ มึงเอาไงวะมึงจะเล่นที่อะไรกูอีก เชี่ยประตูแม่งปิด auto อีกอะประตูแม่งปิด auto ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ไม่ ฝากแบบนี้กูกลัว เหี้ย นั่นไงเฮ้ย Araya มาหาฉันเถอะ มาคุยกันดีๆ
อารยา
ฮะ ฮะ นี่อะไรอะ
Araya หยุดสักที นี่ฉันเอง
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
เออมึงหยุดเดี๋ยวนี้ กูเพื่อนมึงไง ไอ้ห่ามึงจำกูไม่ได้เหรอ เฮ้ย อ๋อนี่นี่มีจำมีจำอ๋ออ๋อนี่นี่โอเคโอเค
หยุดสักที นี่ฉันเอง ได้โปรดเถอะ
เออก็กูเองได้โปรดเถอะ กูเพื่อนมึงไง เลิกติดตามกูสักทีเถอะ ทำไมมึงต้องมาลาตาตาลาตาผาเลยกูขนาดนี้เนี่ยอะไรนะกูต้องดึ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 งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมึงต้องไล่กูไปโอ้ โอ้ ค่อยอย่างชั่วครับ โอ้ย แม่ง นี่อะไรเนี่ย ทะเลาะกันเหรอ อ๋อชาทะเลาะกันโอเคครับ ตอนนี้ต้องผลักออกไปโอเค แม่ง Araya ถ้าทางเขาจะอยากจะฆ่าเราจริงๆไงเนี่ยโหไล่ล่าซะขนาดนั้น แม่งเอ้ย Araya ไม่ต้องทำกับกูแบบนี้อืมมันเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอโอ้ยทางเดินแบบนี้ โอ้ยกูเดินแล้วกูทรมาน โอ้ยมามาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมามาเดินเดินไปเรื่อยๆครับ มันมันก็แค่เกมครับมันก็แค่เกมแต่ถ้าโดนไล่แบบเมื่อกี้อีกนี่ก็ไม่เอาแล้วครับ เฮ้ยประตูล็อกครับแม่งฟังเพลงวงอะไรวะเล่นมุกนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยเอ้ยเอ้ยมันมันมันเปิดเอียออกมาแบบนี้เอีย โอเค โอ้ my god
นี่มัน ห้องพิธีกรรมอะไรกันเนี่ย
พิธีกรรมหาอะไรวะ โอ้ my god ดึงแล้วแม่งให้กูดึงอะไรนักหนามีโน้ตให้กูอ่านด้วยโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวนี้นี่ร่าง Araya นี่ อ่านอ่านปุ๊บแม่งเด้งมาหากูปั๊บแน่เลย
วันนี้ดีใจมากที่เราได้คืนดีกับมาริสาสักที และไม่โกรธเราเรื่องเรามีน้อง ถึงแม้เราจะทะเลาะกันเรื่องสอน แต่มาริสาก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดและเข้าใจเรามากที่สุดอยู่ดี ขอบใจนะมาริสา รักเธอที่สุดเลย วันก่อนเรากับสอนเพิ่งไปฝากท้องกันมาเอง ยามที่นั่นมองเราแปลกๆ อาจจะเพราะว่าเราเด็กกันด้วยละมั้ง ถึงมองเรา ดีที่สอนไปด้วย ลดความประหม่าได้เยอะเลย จะว่าไปวันนี้ที่โรงพยาบาล เราก็เกิดอาการแปลกๆ เหมือนอีกคนนึงพยายามจะออกมาอีกแล้ว หลังจากที่ไม่เกิดอาการแบบนี้มานาน น่าจะเป็นเพราะความเครียดกับลูกในท้องด้วยมั้ง หวังว่าจะไม่เป็นอะไรนะ ตอนรอหมอในห้อง มีพนักงานแปลกๆเข้ามาเอายาอะไรก็ไม่รู้มาทาที่ท้อง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะไปไอ้นี่ได้ไงเอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวฟังอย่างเดียวละกันครับ
แต่เห็นเขายืนคุยกับสอนหน้าห้อง คงไม่ใช่คนไม่ดีอะไร หลังฝากท้องเสร็จ สอนก็หายตัวไปอีกแล้ว
อืมอยู่ดีสองเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเขารักเราแล้วโอ้ยเยี่ยมเฮ้ย ไอ้ห่า หน้ากูค้างเลย ยัดแม่ โอ้โห มึงทำแบบนี้ทำไมตามหา Araya โหเอ้ยทำไมดึงดึงไม่ออกครับรอบนี้โอเค เฮ้ยรอบนี้เอออย่างน้อยอย่างน้อยมันก็มีไฟครับแม่งเมื่อกี้เอาสกุลสะดุ้งเลย แต่ผมรู้สึกว่าสะดุ้งแบบรอบนี้มันเริ่มชินละ Araya มาริสา ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ หืมเออ เดี๋ยวก่อนนะจะบอกนะมันบั๊กอะ ทำไมไม่มีเสียงครับแปลกใจจัง โอเคไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวเราเล่นกันต่อครับผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมอุ้ย อยู่ดีโทรศัพท์มันก็ดังโอ้ยรูปโอ้โหรูปเต็มไปหมดเลย อ้าว เสียงใครร้องไห้ไว้สัตว์ เหี้ย แม่ง
ออกไป ออกไป ไม่เอา
เออกูไม่เอาก็ได้แต่กูอยากช่วยมึงว่ะขอเดินเถอะ ขอร้องหล่ะมาริสาจะทำให้กูตกใจอีกรอบนึงเลย นี่อันนี้ โอ้ยอีกแล้วเหรอ เปิดแม่งเปิดประตูอะไรนักหนาวะเนี่ยมีอะไรให้ลุ้นๆอีกแล้ว เฮ้ย มามาไอ Araya อยู่นะเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มัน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 แปลกๆผมรู้สึกแปลกๆได้แล้วครับ เฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ กูหาทางออกเองก็ได้อ้าว เหี้ยกีเจ็บคอของจริงเลย ตกใจหุ่นเว้ย ผมรู้เดิม อย่าทำอะไรฉันเลยเออกูไม่ทำอะไรมึงอยู่แล้วกูไม่ทำอะไรมึงหรอกแต่มึงอย่าทำกูได้ไหม กูกลัว มีเลือดด้วยเว้ยคราบเลือดเปล่าวะหรือคราบเมนเปล่าวะ
อยู่ไหน มาริสา
กูอยู่เนี่ยโอ้ยมึงแขวนคอเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้สัส เธออยู่ไหนมาริสาก็กูหามึงอยู่กูวิ่งตามล่ามึงอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้ห้องนี้มัน อะไรวะเนี่ย เลือดเต็มไปหมดเลย ประตูมีประตูอีกแล้วมีประตูให้กู มีประตู อุ้ยผมว่าผมมาถูกทางแล้วครับมีประตูปิดออโต้แบบนี้เป็นสัญญาณนะ จะดมจะดมจะดม สวยแล้วครับไม่มียาดมครับไม่เป็นไรเผชิญหน้ากับความกลัว
ออกไป ออกไป
กูก็ไม่อยากกูก็ไม่เอาเหมือนกันแต่มึงบังคับให้กูเดินเข้าใจไหมเนี่ยถ้าเธอไม่ยุ่งกับกูเดี๋ยวกูไม่ต้องมาตั้งแต่แรกก็ไม่มีอะไรแล้วแต่มึงดันเกียร์บอกให้กูมา เฮ้ย โอ้โหคราบเมนเหรอวะหรือคราบเลือดหรือใครมันทำให้บูบอยตกวะ โอ้โห พวกแกอะไรไม่ใช่กูพวกแม่งไม่ใช่พวกกู เฮียโอ้โห โอ้โหสีแดงแม่มา มึงโอ้โหมันเป็นควันแดงด้วยครับ เฮียมึงต้องร้องไห้ได้ไหมเนี่ยกูจะร้องไห้ตามมึงอะเนี่ย ไอ้สัตว์ หมาน้องหมา มา น้องหมาพ่อมึงสิมึงเดินที่อะไรในโรงพยาบาลตอนดึกๆแบบนี้แล้วอะไรโอ้โห โอ้มีอะไรอะไรแดงๆลอยขึ้นฟ้าด้วยครับอืมแม่ง เฮ้ย ผมไม่รู้อ่ะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมหลงทางว่ะ อาจจะต้องเดินมาทางนี้ก็ได้ หรือเปล่าวะหรือผมเดินเดินผิด น่าจะถูกนะผมเดาไม่รู้เดามั่วๆละ เฮ้ยประตูประตูประตูอ่าประตูล็อกครับ โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ เอ้ย เนี่ย เฮีย ค่อยคอหาอะไรเยอะแยะวะ
สอน ฉันท้อง
พูดเป็นเล่นน่ะตรวจผิดหรือเปล่า
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงสอนจะไม่รับเด็กในท้องเหรอ
เปล่าไม่ได้หมายความอย่างนั้นแต่โทษ เธอต้องเข้าใจเราบ้างสิเรายังเรียนกันอยู่นะ
หมายความว่าไงนะ เรียนงั้นเหรอ แล้วฉันล่ะ
โอเคโอเค ฉันพูดผิดเอง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการอะไร
เอาน่า
มึงจัดการอะไรวะ
ปล่อยให้เป็นเรื่องของฉันเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย ออกได้ไหม ไม่ได้ด้วยครับแล้วแล้วผมต้องไปยังไงอ่ะ เฮ้ยประตูไม่เปิดเอง อ้าว อ๋อหรือว่าต้องไปอีกด้านเออต้องไปอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้มันมีประตูอยู่ผมจำได้ เชี่ยแบบนี้น่ากลัวว่ะ อุ้ย มามามาไหนจัดการได้ไหนมึงจัดการของมึงเนี่ยอะไร เฮียแต่อยากจัดการกูก็พอไอสัตว์เลือดเฮียอะไรเยอะแยะวะนะ
มาริสา
มึงอยู่แล้วมึงอะอยู่ไหนมึงอะให้กูออกได้ไหมโอ้ อะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะ โอ้ยไส้ในมึงหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย เฮียมีมือด้วยสัตว์ เฮียหน้าเฮียอะไรเต็มหมดเลย เจ็ดแม่ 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 เจ็ดแม่ของจริงแล้วครับ เฮ้ย อ๋อมาริสา ผมว่า
อะไร
เฮ้ยหัวใจหัวใจเสียงหัวใจครับ
วันนี้นัดหมอไปอัลตราซาวด์มาริสาก็จะไปด้วย แต่สอนก็ดันจะมานัดเราที่โรงพยาบาลอีก ถึงแม้ว่ามาริสาจะไม่โกรธเรื่องสอนแล้ว แต่เราก็ยังไม่พร้อมให้ทั้งคู่มาเจอกันในตอนนี้อยู่ดีแล้วนะ ไว้หลังคลอดก่อน น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะกับทั้งคู่ที่จะคุยกัน คงต้องแอบๆไปเจอกันและไม่ให้ทั้งคู่เจอกันให้ได้
เฮ้ยแต่กูตอนเนี้ยกูว่ามึงอะไรจะเจอกับกู มึงเนี่ยแหละไอไอ Araya มึงเลย
แกทำงี้ได้ไง นี่ยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
คิดดูสิ เราเลี้ยงไม่ไหวหรอกจะเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ไอ้สอนลูกในท้องเนี่ยยังไงฉันก็ไม่ยกให้แก
โถ่เว้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยกูแค่จะเอาเด็กออกเอง
แสดงว่าที่ผ่านมาแกหลอกฉันตลอดเลยใช่ไหม
หยุดกูบอกให้หยุด
โอ๊ยโอ๊ย ปวดท้องไอ้สอน มึงทำอะไรกู
Araya
มาริสา
Araya
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวนั่น Araya ใช่ไหม เธอ หยุดเลยนะ
ฉันอยากไปหาเธอมาริสา
มึงก็มาหากูดีๆสิ มึงหากูดีๆก็ได้ฮะ มึงจะฆ่าตัวตายทำไม
ฉันรักเธอมาริสา
มึงรักกู แล้วมึงถามใจกูยะ
ทิ้งฉันไปหมดทุกคน
โอ้ย
ไม่มี
เอ้า ขยับตัวไม่ได้ด้วย โอ้ คือถ้าเป็นอันนี้คือผมอันนี้ขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเพิ่มนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไป chapter ต่อไปนะครับคือตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมรู้สึกนะผมรู้สึก สงสารตัว Araya มากนะครับกับเรื่องราวแบบนี้ นะครับคือพูดไงดีถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องจริงแบบนี้เนี่ย คือโดนทิ้งขนาดเนี้ยขนาดมีทนท้องแบบนี้ครับ คือผมว่าเป็นผมเนี่ยผมก็รับไม่ได้นะครับคือถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชายเองเนี่ยคือถ้าเป็นทำคนท้องจริงๆเนี่ยก็ควรจะรับผิดชอบแบบนี้ใช่ไหมอันนี้ก็นะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของส่วนตัวของผมนั่นเองสำหรับตัวของเนื้อเรื่องอันที่เกิดเมื่อกี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองลองมาดูกันครับว่าเราจะถึงสามร้อยหกสิบไลค์สำหรับคลิปของ Araya หรือเปล่านะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลากันเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้เก้าโมงเช้าครับผมสวัสดีครับ